สบายดีทุกคน มื้อนี้สายเดี่ยวจ้า พามาเลาะ <laughs> มาลิ้นอ่าน้ำลอดพูลีสอร์ท นี่เบิ่งวิวกัน พาชมวิวรีสอร์ทจ้า มาแบบสายเดี่ยว มาแบบเรียวๆ ดูภูซะก่อน ภูทางหลังสูงบ่ นั่น มีเฮือนต้นไม้พร้อม <laughs> ช่วงนี้น้ำบ่หลาย นี่เห็นบ่ น้ำลอดภูทางหลังเลยจ้า น้ำลอดภูทางหลังจ้า นี่เลย วิวทางหลังจะเป็นแบบนี้ มีเฮือนต้นไม้ เฮือนต้นไม้ใหญ่ๆ เลย นี่ ฮ้อน แดดแยงตา วิว วิวสุดยอดเลยจ้า วิวงาม สุดยอด เดี๋ยวขึ้นไป ไปเบิ่งทางเทิง เดี๋ยวจะพาย่างเลาะขึ้นไป มื้อนี้มาคนเดียว มาเลาะ อยู่ลาบ่เป็น <laughs> โอ้ ขั้นไดขึ้น <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวนับขั้นไดไป สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมื่อยเนาะ บรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่นดีจ้า เย็นดี นี่ แต่เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิง ว่าจะมีหยังอยู่เทิง ไปเลยจ้า ขึ้นมาเลย <laughs> ขึ้นไปเทื่อละน้อย เสียงเพลงเป็นตาเต้น เฮาคนโสดสายเดี่ยว ก็ต้องเที่ยวคนเดียว ได้มาหนึ่งโค้งแล้วจ้า นี่ ก็ย่างขึ้นไปต่อทางนี้เลย อยากเต้นใส่เพลง <laughs> เมื่อกี้เฮามาจากหม่องนี้ ขึ้นไปละ ขึ้นไปต่อเลยจ้า นี่ ทางเฮาเมือ ภูสูงบ่ โอ้ ภูสูง เป็นแต่หน้าผา ขึ้นไปจ้า ตกเต็กตกเต็ก ช่วงนี้จะเป็นเงียบๆ เพราะว่าช่วงบุญปีใหม่ บ่ค่อยมีคนมาเที่ยวหลายปานใด หรือเป็นแต่เฮามาสวยบ่จ๊ะ นี่ ต้นไม้สูงบ่ นี่ มองเฮามาเมื่อกี้ เห็นต้นไม้ มีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้สูงหลาย ภูก็สูง <laughs> เมื่อย เหนื่อย ขึ้นต่อจ้ะ นี่เลย เดี๋ยวเป็นกล้องให้เบิ่งทางขึ้น ดูทางลง เหว <sighs> สิแหละ ชีวิตคนโสด เที่ยวก็เที่ยวคนเดียว ดิ้นคนเดียว เที่ยวคนเดียว กินข้าวคนเดียว ดิ้นคนเดียวก็สบายใจดี แต่ว่า มันจะลำบาก มองว่า บ่มีคนถือกล้องให้ มีคนถ่ายรูปให้ อืม เมื่อย พักเมื่อยก่อน เราอยากมีครูเล่นนำแต่บ่มี มีครูเล่น นี่ งามบ่ บรรยากาศสวยๆงามๆ นี่มองเขาขึ้นมาเมื่อกี้ สวย อากาศดี ขึ้นมาอากาศเย็นดี ก็เจ้าลิ้นอยู่รีสอร์ท ขึ้นไปต่อ ใกล้สิฮอดแล้ว อีกหน่อยหนึ่งก็ฮอดแล้วเนาะ มาประจนภัยอยู่ภู ขึ้นมาประจนภัยอยู่ภูอยู่ดอย หน้าผาถ้ำ ก็บ่เมื่อยปานใดเด้เนาะหอบซื่อๆ เฮ้ย หายใจบ่ลง <laughs> เมื่อย ขึ้นภูเว้ย ช่วงนี้ ช่วงนี้เที่ยวคนเดียวตลอด จักเป็นหยัง ชวนหมู่มาหมู่กะไปกินเบียร์หมดละ ลิ้นปีใหม่หดน้ำปีใหม่ ก็เลยเหลือเฮาผู้เดียว มาผู้เดียวก็ได้บ่เป็นหยังดอก นี่ ดูหน้าผาก่อนจ้า ทุ่งนาทางลุม ใกล้จะถึงแล้วจ้า ใกล้สิฮอดแล้ว สมัครครูมาเล่นนำ นี่นี่ <laughs> ใกล้สิฮอดแล้ว อยากเต้น เสียงเพลงสุดยอด สงกรานต์จ้ะ สงกรานต์ของเฮาก็คือมาขึ้นภูจ้า พาทุกคนมาเบิง มาขึ้นภูชมบรรยากาศ อากาศสดชื่น อากาศบริสุทธิ์ <laughs> บริสุทธิ์จ้ะ อากาศบริสุทธิ์ น่า พระพุทธรูป พักเมื่อยก่อน โอ้ นั่งพักก่อน คอมเมนต์มาลมกันดู <laughs> อันนี้เป็นสถานที่ สถานที่ท่องเที่ยวน้ำลอดภู น้ำลอดภูช้างแม่นบ่ น้ำลอดพูลีสอร์ทเจียงตอง เมืองปักทาแขวงบ่อแก้ว ใครอยากลิ้นก็มาได้เด้อ ห่างจาก ห่างจากบ้าน อ่า ห่างจากบ้านเขาบ้านกนตื่นเนาะประมาณสิบห้าหลักนี่แหละ แต่ว่าทางมามันค่อนข้างจะเป็น เอ่อ เอิ้นว่าเป็นทางดินแดง อืม ทางดินแดง ทาง ทางบ่สะดวกปานใดเนาะ มันจะเป็นมักหินกรุกกุกแก๊กกุกแก๊กกุกแก๊ก อืม ขี่ ขี่รถจักรมากับมวนเด้ เออ มวน มวนรถขึ้นก้อนหิน ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก กรุบกรุบ ไป ขึ้นไป ขึ้นต่อจ้ะ เดี๋ยวถึงจ้า มาไหว้พระ ขึ้นมาไหว้พระจ้า เป็นแบบนี้เลย งามปะ นี่ หน้าผา เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีพระ ดูรองเท้าสิก่อน <laughs> ຂໍແນະນຳເດີ້ ໃຜຢາກມາຫຼິ້ນ ຢາກໄດ້ຮູບງາມໆ ຕ້ອງພາໝູ່ມາ ເຮົາຈະໄດ້ມີມືກ້ອງ ເຮົາຈະໄດ້ມີມືກ້ອງສ່ວນຕົວ. ນີ້ເບິ່ງບັນຍາກາດຮອບໆ ມີແຕ່ຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ໆທັງນັ້ນເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ສູງມາກ. ບັນຍາກາດຮອບໆຈ້າ. ນີ້ ເບິ່ງໜ້າຜາສາກ່ອນ. ນີ້ ໜ້າຜາກໍຈະສູງປະມານນີ້. ນີ້ເບິ່ງບັນຍາກາດຝັ່ງນີ້ ໜ້າຜາຄືກັນຈ້າ. ແຕ່ທາງລຸ່ມຈະເປັນຕົ້ນໄມ້. ຮູ້ສຶກວ່າຊິມີຄົນມາ. ນີ້ ໃຜ ໃຜຢາກມາຫຼິ້ນນຳຕົວເລັກກໍມາໄດ້ເດີ້. ມາຫຼິ້ນນຳຕົວເລັກແດ່ ພາ ພາຕົວເລັກທ່ຽວແດ່. ຊ່ວງນີ້ທ່ຽວຄົນດຽວ ອືມ ຊ່ວງນີ້ທ່ຽວຄົນດຽວເຫງົາ ໄປໃສມາໃສຄົນດຽວຕະຫຼອດ. ອືມ ຢາກມີຄູ່ຫຼິ້ນນຳ ເຫງົາແຮງ. ຢູ່ບ້ານກໍຢູ່ບໍ່ເປັນ ຢາກເລາະ ຢາກເລາະ ຢາກຫຼິ້ນ. ເອີ <laughs> ຈ້ະ ລົງໄປລຸ່ມ. ນີ້ລົງຂັ້ນໄດຕໍ່ຈ້າ. ສູງບໍ່? ສູງບໍ່? ບໍ່ສູງປານໃດ ບໍ່ສູງປານໃດ ບໍ່ສູງປານໃດ. ເອີຍ ຖ່າຍຮູບກ່ອນບໍ່? ຖ່າຍຮູບກ່ອນເດີ້ ແປັບໜຶ່ງ. <laughs> ຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍຮູບໄປອວດໝູ່ກ່ອນ. ສຸດຍອດອາກາດ. ເກັບພາບສວຍໆຈ້າ.
ถ่ายรูปคนเดียว ไผว่างๆมาลิ้นนำแหน่เด้อ ช่วงนี้ช่วงนี้ว่างทุกมื้อ ไผว่างมาลิ้นนำแหน่ มาเป็นมือกล้องถ่ายรูปให้ ลิ้นคนเดียวก็ได้บ่เป็นหยัง แต่ว่าบางทีมันก็เหงา อืม เข้าใจบ่ เข้าใจความรู้สึกบ่ เวลาแบบ เออ เรามาลิ้นเนาะ เราก็อยาก เราก็อยากมีหมู่ถ่ายรูปงามๆให้ อืม อัปรูปงามๆลงเฟซ เราก็อยากเห็นวิวกว้างๆงามๆ แต่ว่าเราถ่ายผู้เดียวมันบ่ได้ เห็นแต่หน้าเจ้าของ หน้าใหญ่เต็มจอเนาะ อืม ไปลงไปลุ่ม อ่ะ เดินขึ้นมาแล้วก็เดินลงไป ย่างมาแล้วก็ย่างกลับบ่มีหยังหลาย ส่ำนี้แหละ อืม พามาเลาะเบิ่งต้นไม้ใบหญ้า ขึ้นดอยขึ้นภู วิวบ้านเฮา ลงมาลุ่มอยากฮ้อนนิดนึงแดด ไปเฮือนต้นไม้บ่ แล้วเราจะไปลิ้นเฮือนต้นไม้บ่ มันบ่กล้าขึ้นเลยย้าน มีสลิงขี่นำ แต่ว่าย้าน อือฮึ <laughs> ถ่ายรูปก่อน มีทางน้ำจ้ะ อันนี้เป็นผา ทางลุ่มจะมีถ้ำอยู่ ทางลุ่มจะมีถ้ำ มี มีถ้ำมองหนึ่งอยู่ นี่บ้านก็จะเป็นภูอ้อม อ้อมรอบด้วยภูจ้า บ้านอยู่ตีนภู แล้วก็จะมีภูอ้อมรอบทุกด้านเลย ลงมาใกล้ถึงแล้วจ้า เห็นบ่ เห็นเฮือนต้นไม้บ่ พูด เห็นบ่ มีใครเห็นบ่ นี่เฮือนต้นไม้ บังบ่ <laughs> ได้เวลาลงแล้วจ้า โอ๊ย รถไปใส่ละ <laughs> จะไป นี่ นี่ทางลุม มันจะเป็นเป็นดอย ดอยดอยดอย ขึ้นภูขึ้นดอย มาแอวดอย มาเที่ยวบนดอย รู้สึกว่าจะเป็นส่วนตัวขนาดเลย วี ไอ พี เที่ยวแบบส่วนตัวแบบ วี ไอ พี ขนาดเลย คนเหลียวเลย มาคนเดียวเลย เฮายางลงแบบยางขึ้นยางลงแบบสบายสบายเฮาบ่ต้องหลีกไผเลย <laughs> เป็นเป็นแบบเที่ยวดอยแบบส่วนตัว อืม เที่ยวเที่ยวคนเดียวของแท้เลยบ่มีจักคนเอ้อเมื่อยนั่งก่อนนะนั่งพักก่อน อืม แล้วก็มาจากข้างหลัง <laughs> ใผอยากให้ตัวเล็กพาเที่ยวมาได้เด้อ เดี๋ยวตัวเล็กพาเที่ยวพาลิ้น เดี๋ยวจะพาขึ้นภูขึ้นดอย อันนี้เขาเอิ้นน้ำลอดภู น้ำมันจะอยู่ทางลุ่ม แต่อันนี้เขาขึ้นมาภูมาเบิ่งพระพุทธรูป แล้วทางทางในพูนภูหน่วยหน่วยทางพูนไปต่ออีกหน่อยหนึ่งมันจะมีอีกภูลูกหนึ่งเอ่อเขาเอิ้นภูชีฟ้า อืมแมนภูชีฟ้า มันจะมีภูชีฟ้าอีกเอ่อแต่ว่าอันนั้นมันจะได้ขึ้นดอยสูงกว่านี้ ใช้เวลาขึ้นน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ คันเฮาย่างขึ้นช้านะแต่ถ้าขึ้นไวน่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบนาทีก็ฮอดบ่อืมเดี๋ยวบ่ฮอดน่าจะประมาณชั่วโมงชั่วโมงปลายนี่แหละ ขึ้นไปชมวิวจอมภูชี้ฟ้า เอาไว้มีหมู่ไปนำก่อนใครอยากขึ้นภูนำตัวเล็กมาเด้อ เดี๋ยวจะพาขึ้นภูชมบรรยากาศจอมภู อากาศเย็นๆ สัมผัสอากาศอากาศสดแบบบริสุทธิ์เลย เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ขนาดยังบ่ฮอดยามฝนยังงามส่ำนี้คันฮอดยามฝนอีกแฮ่งร่มรื่น อากาศสดชื่น เย็นดี อันนี้ก็เหวจ้า <laughs> ตกลงไปนี่โอ้โห มีเจ็บตัว บ่มีหยังหลายคลิปนี้ส่ำนี้แหละ <laughs> พาทุกคนมาลิ้น อืม อยู่เฮือนล่าก็บ่มีหยังเฮ็ดก็เหงา ก็เลยมาเลาะลิ้นส่ำนี้แหละ อืม ใครอยากใครอยากมาลิ้นก็มาได้เด้อ อ่า พิกัดอยู่บ้านเจียงตองเนาะ ห่าง ห่างจาก เอ่อ ตัวแขวงบ่อแก้วประมาณเจ็ดสิบห้าหลักนี่แหละ แล้วก็ อ่า คัน คันมาแต่ทางเมืองปากทาก็ประมาณสี่สิบห้าหลักนี่ สี่สิบห้า สี่สิบเก้าหลัก มาแล้วก็จะผ่านบ้านก้อนตื่น ข้ามบักอยู่ก้อนตื่น แล้วก็ขี่ต่ออีกสิบห้าหลักก็ฮอดเจียงตอง แต่ถ้าไม่อยากข้ามบักก็มาทางไชยบุรี มาทางเมืองคอบจ้ะ แล้วก็มาแยกมองบ้านก้อนตื่นกับบ้าน อืม แล้วก็จะขึ้นมาทางปักโซะเนาะ บ้านปักโซะแล้วก็ฮอดเลย บ่ไกลหลาย บ๊ายบายส่ำนี้แหละ บ๊ายบาย มาลิ้นนำตัวเด็กเด้อ.